หลังจากที่ Canon นะครับเพิ่งได้เปิดตัวเลนส์ Ultra Wide ตัวใหม่นะครับอย่าง RF สิบ ยี่สิบ F สี่ L IS STM ไปนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้จริงๆอ่ะมันก็สร้างปรากฏการณ์ความฮือฮาให้กับช่างภาพสายแลนช่างภาพสายสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ยมากมายแล้วนะครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นเลนส์ Ultra Wide ที่กว้างถึง สิบ มิลบนกล้อง Full Frame นะครับ ก็นับว่าเป็นตัวแรกๆเลยที่มีการทำออกมากว้างขนาดนี้นะครับ นับตั้งแต่ตัว EF สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ มิลนะครับ ตัวนั้นที่เป็นเลนส์กว้าง สิบเอ็ด มิลเนี่ย ตัวนี้เนี่ยกว้างเข้าไปอีกนะครับกับเลนส์ สิบ มิลลิเมตร หลังจากเปิดตัวนั้นได้ไม่นานนะครับ Canon ก็เอาอีกแล้วครับผมกับการยกทัพเลนส์มาทั้งหมดอีก สาม เลนส์นะครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเลย หนึ่งใน สาม ตัวนั้นนะครับคือเลนส์ที่โลกเนี้ยมันไม่เคยทำมาก่อนเลย แล้วก็ไม่เคยมีใครคิดที่จะทำออกมานะครับกับเลนส์ที่ช่างภาพเนี่ยอยากได้อยากมีมากที่สุดนะครับกับเลนส์ RF ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้า F สองจุดแปด L IS USM แล้วก็ให้ท้ายด้วย Z นะครับ ว่าง่ายๆว่ามันเป็นเลนส์ระยะ normal นี่แหละที่ช่างภาพหลายๆคนเนี่ยต้องเคยใช้งานกันมาอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนเนี่ยก็อยากที่จะได้เป็นค่า f สองจุดแปด ใช่ไหมครับ ซึ่ง Canon หรือค่ายอื่นๆเนี่ยก็ไม่เคยมีใครทำออกมาเลย เพราะด้วยความที่หลักฟิสิกส์นั่นแหละ ถ้าเกิดมันขยายจาก เอฟ สี่ เป็นเป็น สองจุดแปด นะครับ การกว้างขึ้นไปของค่ารูรับแสงเพียงหนึ่ง stop เนี่ยทำให้ตัวเลนส์ต้องขยายขนาดขึ้นอีกมากเลยครับ ก็อย่างที่เราได้เห็นกันถึงแม้ว่าตัวเลนส์เนี่ยจะมีขนาดแล้วก็น้ำหนักที่มากกว่าเดิม จากของเดิมเนี่ยอยู่แค่ประมาณ แปดร้อย กว่ากรัม ตอนนี้ก็ขยายขึ้นมานะครับ กลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กรัม ตามที่ผมดูของ Official จากทาง Canon นะครับ เลนส์ตัวนี้มีการออกแบบเน้นไปทางด้านทาง Cinema นะครับ มากกว่าทางด้านของการถ่ายรูป สังเกตได้จากภายนอกของตัวเลนส์เลยนะครับ ที่มันจะมีสกรูอยู่ประมาณ สองถึงสาม รูนะครับ เพื่อใช้ในการยึดติดอุปกรณ์เสริม โดยอุปกรณ์เสริมเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อย่างอันแรกเลยเนี่ยก็คือตัวของเป็นมอเตอร์ power zoom ที่สามารถแปะเข้าไปแล้วก็ใช้ไฟจากตัวแบตเตอรี่กล้องเนี่ยในการเอามาเป็นมอเตอร์ซูมให้กับตัวเลนส์ตัวนี้ได้นะครับ ก็เหมาะกับการเอาไปใช้ทางด้านงานวิดีโอ ที่ต้องการการซูมที่ smooth หรือรวดเร็วนะครับ โดยเจ้ามอเตอร์ซูมตัวนี้มันมี สอง ระบบครับ คือถ้าเกิดว่าใช้กำลังไฟจากตัวกล้องปกติเลย ก็คือต่อเข้าไปไม่มี option อะไรเสริมนะครับ มันก็จะได้ความเร็วที่สามารถปรับได้นะ คือด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวปรับ speed การซูมอยู่ แต่ก็จะได้ความเร็วจนถึงระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าหากต้องการ boost ความเร็วขึ้นไปอีก อย่างเช่น จะเป็นคล้ายๆของพวกเลนส์ที่ใช้ในการถ่ายกีฬาใช่ไหมครับ ที่มีการโฟกัสดึงเข้าดึงออกอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็สามารถต่อช่อง ยู เอส บี ซี เพื่อที่จะจ่ายกำลังไฟเสริมแยกให้กับ power zoom ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้ power zoom ตัวนี้สามารถซูมได้เร็วขึ้นไปอีก หรือถ้าหากใครที่ต้องการใช้ในระบบเดิมที่ เป็นเหมือนกับตัว Power Zoom อื่นๆของเลนส์ Cinema จากทาง Canon เนี่ยที่เป็น pin แบบ ยี่สิบ pin นะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมอเตอร์ Power Zoom ที่จะมีรูของช่องเสียบแบบ ยี่สิบ pin นะครับ ก็ใช้ในการเชื่อมต่อการ Connection Control จากอุปกรณ์เสริมภายนอกที่มีการขายแยก แล้วก็ใช้กันในปัจจุบันนั่นเองครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับ เลนส์ตัวนี้มันก็สามารถหมุนซูมได้ตามปกติเลย มันไม่ได้เป็นแบบว่าบังคับว่าต้องเป็นมอเตอร์ภายในนะครับ สามารถหมุนซูมได้เหมือนเลนส์ปกติเลย แต่แค่ว่าชุดมอเตอร์ก็คือขายแยกนั่นเองนะครับผม ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็คือตัวของ Support Lens ด้วยความที่เลนส์ตัวนี้ไม่ได้มีการออกแบบทางด้านของการถ่ายรูปเป็นหลักนะครับ มันเลยจะมีตัวของรูสกรูสำหรับยึดตัว Support Lens อยู่ด้วย อันนี้ก็จะอาจจะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เลนส์มันมีขนาดที่ยาวออกมา แล้วก็มีน้ำหนักมากใช่ไหม การมี Support Lens เวลาขึ้น rig ขึ้นอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็ปลอดภัยขึ้นมากนั่นเองครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆที่บอกว่าเอ้ยขนาดมันอาจจะดูใหญ่เกินไปหรือเปล่า จริงๆ ขนาดของเขาเนี่ยถ้าไปดูตาม spec sheet นะครับ มันจะยาว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามิลลิเมตร เท่ากันเลยครับกับเลนส์ที่เป็นตัวของ เจ็ดสิบสองร้อย เอฟ สองจุดแปด L ที่เป็นตัวกูลของ อี เอฟ นะครับ ทั้งรุ่น แอล สอง แล้วก็ แอล สาม ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันยาวเท่ากันเลยครับ แต่พอเราใช้งานกับกล้องซีรีส์ eos r จริงๆเนี่ยมันจะสั้นกว่า เพราะด้วยความที่ถ้าเป็นเลนส์ อี เอฟ เลนส์กล้องกระจกเนี่ยมันก็ต้องมีการต่ออะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้าไปกับตัวกล้องได้เลย ทำให้ขนาดจริงๆเวลาใช้งานอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกยาวเท่ากับการเอาเลนส์ อี เอฟ เจ็ดสิบสองร้อย เนี่ยมาใช้กับกล้องตระกูล eos r นั่นเองครับผม แล้วเลนส์ตัวนี้มันเป็นการออกแบบโดยเป็นเลนส์แบบ internal zoom เหมือนกับพวก อี เอฟ เจ็ดสิบสองร้อย ที่เคยผ่านๆมาเลยนะครับ มันเวลาซูมเนี่ยมันจะไม่มีการยืดเข้ายืดออกของตัวเลนส์เลย อาจจะสำหรับบางคนนะครับเป็นห่วงกังวลเรื่องของการ weather seal เวลาที่ใช้เป็นพวกเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องมีซูมแบบยื่นออกมาใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็หมดห่วงไปได้เลยครับ มันไม่มีการซูมยื่นออกมาอย่างแน่นอน ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักนะครับ มันหนักกว่าตัวของ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด L IS STM เนี่ยหนักกว่ากันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้อยู่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กรัมนะครับ น้ำหนักที่ต่างกันจริงๆเนี่ยก็ประมาณสัก สี่ร้อย กรัม แล้วก็กับหน้าฟิลเตอร์เนี่ยที่เป็นหน้าฟิลเตอร์แปดสิบสอง มิลก็เท่ากันกับพวก ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด L สิบหกสามห้า เอฟ สองจุดแปด หลายๆตัวเลยครับที่เป็นเลนส์เกรดโปรจากทาง Canon ที่เป็นหน้าฟิลเตอร์ แปดสิบสอง มิลเช่นกัน โดยระยะโฟกัสใกล้สุดของเลนส์ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรตลอดช่วงระยะการซูม ชิ้นเลนส์ภายในเนี่ยประกอบด้วยเลนส์ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชิ้นใน สิบแปด กรุ๊ปครับ รูรับแสงนะครับใช้เป็นรูรับแสงแบบ สิบเอ็ด กลีบ ให้ bokeh ที่มีทรงกลมนะครับ ตัวของระบบกันสั่นเนี่ยถ้าใช้ในตัวเลนส์อย่างเดียวจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า stop นะครับ ส่วนถ้าเกิดใช้ร่วมกับกล้องที่มีระบบกันสั่นในตัวกล้อง อันนี้ก็สามารถทำได้ถึง แปด stop เลยนะ มาว่ากันที่ราคาเลยดีกว่า เจ้าเลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สองจุดแปด L IS U M Z ตัวนี้นะครับ ราคาเปิดมาเนี่ยที่ต่างประเทศจะอยู่ที่ สอ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ครับ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน บาท ถ้าให้ผมเดาเลยนะ ราคาที่เป็นเงินไทยเวลาเปิดเนี่ยมันก็น่าจะแพงกว่านี้สักเล็กน้อยครับ ด้วยเรื่องของค่าเงินอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะอยู่สักประมาณแสนหนึ่งหรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อย ก็ไม่น่าจะเกินแสนสองนะครับ ถ้าให้ผมเดา ถ้าเกิดราคาช่วงเลนส์ประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดแสนหนึ่งเนี่ย ราคาจะเท่ากันกับ RF ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง เลย หรือถ้าเกิดมัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ย มันจะแพงกว่า RF ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด L ตัวนั้นเนี่ยแพงอยู่ประมาณ สองหมื่น ครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงที่คิดว่าเลนส์ตัวนี้น่าสนใจไหมครับ แต่ผมว่ามันเป็นเลนส์ที่ช่างภาพสายอีเวนต์ ช่างภาพสายกีฬา ช่างภาพปริญญา ช่างภาพ wedding เนี่ยให้ความสนใจกับเลนส์ตัวนี้มากเลยนะครับ ด้วยความที่มันน่าจะเป็นระยะที่มาแทน ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แล้วก็เลนส์ fix ในช่วง เจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งร้อย เนี่ยได้หลายตัวเลยครับผม ต่อไปนะครับมาพูดถึงเลนส์อีก สอง ตัวที่เหลือกันดีกว่า ผมขอเริ่มจากตัว RF สองร้อย แปดร้อย เอฟ หกจุดสาม ถึง เก้า IS ยู เอส เอ็ม กันก่อนดีกว่าครับ เลนส์ตัวนี้เนี่ยถ้าเห็นเนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์ที่โดดเด่นมากด้วยเลนส์ที่เป็นสีขาวแล้วก็กระบอกยาวมากเลยนะครับ เลนส์ตัว สองร้อย แปดร้อย นะครับ นับได้ว่าเป็น super tele อีกตัวหนึ่งเลยจากทาง Canon ที่เป็นเลนส์แบบซูมได้นะครับ โดยจะเป็นเลนส์ที่ไม่ใช่เกรด L นะครับ ไม่เหมือนกับตัวของ RF หนึ่งร้อย ห้าร้อย นะ จะเป็นในเกรดของขอบเงินทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าด้วยดีไซน์ของ body lens นะครับที่เป็นสีขาวแล้วก็ลักษณะการดีไซน์การวางปุ่ม layout ต่างๆเนี่ยมันทำให้มีลักษณะคล้ายกับตัวเลนส์ซีรีส์ L มากๆเลย แต่ราคาของเขานะครับ ผมพูดถึงเรื่องราคาก่อนดีกว่า ราคาเนี่ยทำให้เพื่อนๆหลายคนสนใจกันมากเลยนะครับ คือราคาดอลลาร์นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ ซึ่งถ้าเกิดเข้ามาขายจริงๆ ก็น่าจะไม่เกิน เจ็ดหมื่นสองพัน หรือ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ ถ้าเกิดเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าราคานี้เป็นยังไงครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าราคานี้เป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ตัวแรกๆเลยอะที่เป็นเลนส์ full frame แล้วระยะมันได้ครอบคลุมถึง สองร้อย จนถึง แปดร้อย มิล แล้วน้ำหนักของตัวเลนส์นะครับไม่ได้หนักเกินไปจนพกพาไม่ไหวนะ อย่างน้ำหนักของตัวเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่ สองพัน กับอีก ห้าสิบ กรัม ว่าง่ายๆก็คือ สอง กิโลนั่นแหละ ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับกับ สอง กิโล แล้วระยะเลนส์ที่ได้มากับคูณจนถึง สี่ เท่านะครับ โหมันก็คุ้มค่ามากเลยนะ ถ้าเกิดเป็นสายแบบ sport event สายมอเตอร์สปอร์ต สายกีฬา สายถ่ายนกอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็น่าสนใจนะครับ แต่ผมจะมีชาร์ตขึ้นมาให้ดูนะครับว่าตัวของค่ารูรับแสงเนี่ยจะไหลไปในช่วงไหนบ้าง ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดมันไหลไปจนถึง เอฟ แปด เนี่ยครับ มันจะอยู่ช่วงประมาณสัก ห้าร้อย จนถึง หกร้อย มิลนะครับ ส่วนถ้าเกิด หกร้อย มาถึง แปดร้อย เนี่ย ค่อยเป็นไปที่ เอฟ เก้า นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ พอใช้งานได้สำหรับสายแบบ อาจจะเป็นสาย wildlife ที่ไปแอฟริกาไปอะไรเงี้ย คือน้ำหนักเลนส์ สอง กิโล แต่ได้ระยะเลนส์ สองร้อย แปดร้อย ผมว่าโอ้โหมันมันน่าใช้มากสำหรับผมคือผมอยากเล่นมากเลยนะครับว่าเลนส์ตัวเนี้ยระยะมันเป็นยังไง คืออยากเห็นกับคุณภาพนะครับว่าแม้ว่ามันจะไม่ใช่เกรด L Series อะแล้วราคามันอยู่สักประมาณ หกหมื่น กว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยน่าเล่นน่าสนใจมากสำหรับชาว Canon R Series นะครับผม ซึ่งเลนส์ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเลนส์แบบซูมยื่นนะครับ มันจะไม่ได้เป็นซูมแบบ internal นะ ตัวกระบอกด้านหน้าที่เห็นโล่งๆขาวๆเนี่ยคือซูมแล้วมันจะยื่นออกมาอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวเลนส์เนี่ยมาพร้อมกับ hood สีดำครับ อันเนี้ยจุดนี้ผมขัดใจนะผมอยากได้ hood สีขาวมากเลยแต่มัน <laughs> มันมาเป็น hood สีดำแต่ก็พอเข้าใจได้เลยครับว่ามันไม่ใช่เกรดแบบ L Series นะ แต่ในบนตัวเลนส์เนี่ยก็ยังให้เป็นปุ่มฟังก์ชัน custom มานะครับ เหมือนกับเป็นเลนส์พวกเกรด L Series ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ยังมีตัวของวงแหวนนะครับ ปรับความหนืดของการซูมได้อีกด้วยนะ ส่วนหน้าฟิลเตอร์นะครับ อันนี้จะมาใหญ่สักหน่อยนะครับ หน้าฟิลเตอร์จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า มิลนะครับ สองร้อย แปดร้อย ตัวนี้เนี่ยจะมีระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับ แตกต่างกันนะในช่วงของระยะการซูมที่ใกล้สุดนะครับ สองร้อยมิลลิเมตรเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เมตรครับ หรือ แปดสิบ เซน ส่วนถ้าเกิดไปจนถึงที่ แปดร้อยมิลลิเมตรเนี่ยระยะโฟกัสนะครับจะไปอยู่ที่ สามจุดสาม เมตรครับ ซึ่งก็พอสำหรับ แปดร้อย มิลใครจะโฟกัสใกล้แค่ หนึ่ง เมตรจริงไหมครับ ชิ้นเลนส์นะครับใช้เป็นชิ้นเลนส์ สิบเจ็ด ชิ้นใน สิบเอ็ด กลุ่มนะครับ ตัวของรูรับแสงเนี่ยใช้เป็นทั้งหมด เก้า กลีบ ตัวของระบบกันสั่นเนี่ยในบนตัวเลนส์แล้วก็เวลาใช้กับกล้องที่มีระบบกันสั่นในตัวกล้องนะครับจะทำได้เท่ากันเลยที่ ห้าจุดห้า stop ครับผม มอเตอร์โฟกัสเนี่ยใช้เป็นมอเตอร์แบบ Nano ยู เอส เอ็ม ช่วยในเรื่องของการโฟกัสที่รวดเร็วแล้วก็เงียบนะครับ โดยปกติของ Canon แล้วนะครับ กับเลนส์ที่ไม่ใช่เกรด L Series เนี่ยมักจะให้เป็นมอเตอร์แบบ เอส ที เอ็ม แต่ตัวเนี้ยให้มอเตอร์แบบ Nano ยู เอส เอ็ม มาเลย ซึ่งเป็นมอเตอร์ระดับเดียวกันนะครับ กับพวก เจ็ดสิบสองร้อย อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่ สิบ อาร์ เอฟ อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นมอเตอร์แบบเกรดเดียวกันเลยนะครับผม ก็ไว้ใจได้นะครับในเรื่องของการโฟกัสว่าต้องรวดเร็วแน่นอน ก็สำหรับสายสปอร์ต อีเวนต์กีฬาอะไรเงี้ย ผมว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่ง choice เลยนะครับที่น่าสนใจแล้วก็น่าเก็บไว้ใน list เลนส์ที่ต้องซื้อหามาทดลองใช้นะครับผม ต่อไปไปที่เลนส์ตัวสุดท้ายกันเลยครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาพร้อมกับอีก สอง ตัวก่อนหน้านะครับ ก็คือเลนส์ RF S สิบ สิบแปด มิลลิเมตร เอฟ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก IS STM ตัวนี้ก็เป็นเลนส์ที่ชาว Vlog นะฮะสำหรับค่าย Canon เนี่ยเฝ้ารอกันมานะครับ กับการที่เป็นเลนส์ใช้แล้วเป็นเลนส์ ultra wide นั่นเอง โดยระยะเทียบบน Full Frame นะครับจะอยู่ที่ สิบหก จนถึง ยี่สิบเก้า มิลลิเมตรซึ่งก็เหมาะนะครับกับการเอาไปใช้เป็น Vlog และอีกอย่างหนึ่งคือในเลนส์ตัวนี้ก็มีระบบกันสั่นมาให้ด้วยนะครับ ระบบกันสั่นของเขาเนี่ยถ้าใช้กับกล้องที่ไม่มีกันสั่นใช้กันสั่นบนตัวเลนส์อย่างเดียวนะครับ จะสามารถทำได้อยู่ที่ สี่ stop และสามารถไปได้จนถึง หก stop นะครับ เมื่อใช้กับกล้องที่มีกันสั่น โดย เอ พี เอส ซี ที่มีกันสั่นของ Canon ในตอนนี้มีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือ Canon อาร์ เจ็ด ก็น้อยครับ ก็ในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีกล้องที่มีขนาดเล็ก แล้วก็มีระบบกันสั่นใน body เพิ่มมาอีกไหมนะครับ ถ้าจริงๆเวลาไปใช้แล้วอาจจะเปิดเป็นดิจิตอล ไอ เอส ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ย ก็อาจจะได้สักประมาณแบบ สิบแปดมิลลิเมตรหรือ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งก็ผมว่ากำลังดีนะ ไม่กว้างไปไม่แคบไปนะครับ น้ำหนักตัวเลนส์เนี่ยเป็นจุดเด่นเลยนะครับ คือน้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของระยะโฟกัสใกล้สุดที่ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้ Vlog ถ่ายอาหารบนโต๊ะ ถ่ายเพื่อน ถ่ายเด็ก ถ่ายสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมว่ามันง่ายเลยใช้งานได้ง่าย เพราะว่าระยะโฟกัสใกล้สุดที่ใช้เป็นระบบ auto นะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เมตร หรือคือ สิบสี่ เซน และด้วยราคาค่าตัวของเขานะครับที่อยู่ สาม ร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ คือถ้าแปลเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ที่สำหรับสาย Content Creator ที่ต้องการเลนส์เล็กๆ เบาๆ แล้วก็คุณภาพดีใช้งานได้โฟกัสวิดีโอได้ดีนะครับ ผมว่าเลนส์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็นอกจากการที่เปิดตัวเลนส์สามตัวนี้มาแล้วเนี่ย Canon ยังได้มีการประกาศอีกครับ ว่าจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับของกล้องสาย Cinema อี เอส ซี Series นะครับ หลากหลายรุ่นเลยนะครับ โดยจะอัปเดตเฟิร์มแวร์เนี่ยให้ฟังก์ชันที่แตกต่างกัน แต่ฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับ ก็คือการรองรับการใช้งานร่วมกับเลนส์ตัวใหม่ๆนั่นแหละ แล้วก็ยังได้ฟังก์ชันเพิ่มอีกบางจุดอีกนะครับ อย่างตัวของ อี เอส ซี เจ็ดสิบ นะครับ ในเฟิร์มแวร์ใหม่เนี่ยก็จะได้ในส่วนของ Digital Tele Converter มาด้วยนะครับ ก็เช่นเดียวกันกับแบบใน อาร์ ห้า ซี เลยที่เพื่อนๆสามารถเพิ่มระยะของวิดีโอเข้าไปได้นะครับ หรือถ้าหากในวันนี้นะครับข้อมูลส่วนไหนที่ผมพูดหรือสรุปผิดพลาดไปเนี่ยก็ขอโทษมาที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ยังไม่ได้จับเลนส์ทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสจับได้มีโอกาสรีวิวเนี่ยผมก็จะมาเอาข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลที่ชัวร์ทดสอบมาแล้วแน่นอนเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ซึ่งถ้าหากดูคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้หรือดูรีวิวจากช่องของพวกเราเนี่ยแล้วชื่นชอบนะครับอยากสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผมหรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้พวกเราไปทำคอนเทนต์แบบไหนรีวิวเลนส์อะไรรีวิวกล้องอะไรหรือออกไปถ่ายรูปในสถานที่แบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม